สบายดีพี่น้อง มาพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล เปิดภาพมาก็สิเห็นบ่าววันกับบ่าวเตี้ยกำลังผัดปลาซอสอยู่พี่น้อง อยู่ร้านใหญ่สุกี้กระทะร้อนคือเก่า อยู่ต้นสนเด้อพี่น้องนี่ บ่าววันกำลังผัดสุกี้แห้งพี่น้อง สุกี้แห้ง ใส่น้ำสุกี้ลงไป ปลาซอส ปิดกล่องเลยพี่น้อง สาวแงเป็นคนปิดกล่อง วานนี้บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ วานนี้พี่น้อง มื้อนี้ถ่ายให้เบิ่งคือเก่า โอ้ อันนั้นสิเป็นสาวพร กำลังจัดกล่องอยู่ นี่ ของแอปแก๊ปนะ นี่สิเป็นหน้าร้าน ได้ดังเลยพี่น้อง
เป้า
เอาเด้ มันไปเอาเลย แก๊ป นี่สิเป็นของสด มีปลาหมึก มีไก่ มีหมึกกรอบ กุ้ง สปาเกตตี้ คนจัดของสดเลย
โอ้ย ไก่สับ ไก่สับ
เป็นบ่าวแจ็ค คนไทย อันนั้นมือตักข้าวนะพี่น้อง บ่าวแจ็ค ตักข้าวกล่อง อันนี้มือจัดของ เฮ็ดกับข้าวน้ำ พวกยำ พวกส้มตำ ปูปลาร้าพี่น้อง สุกี้แห้ง ใส่กล่อง ของไลน์แมน เตี้ยตำบักพริก พี่น้อง หัวดัง นี่ ขา เป็นสะคอน นี่เป็นเจ้ เป็นลังมาพี่น้อง เนี่ย เป็นลังไป เออ แห้ง ครับ คุยโทรศัพท์ตรงนี้ แห้ง แห้งหมู เออ
เชิญพี่น้องมากินแกงสุกี้กระทะร้อน
เออ
มาซื้อหลายๆ เด้อ
แม่น
หลั่งไหลเข้ามา
เออ
คาถาเป่า ณ ดากทอง
อยู่ร้านต้นสนเด้อพี่น้อง หน้าองค์พระนี่แหละ ครับ เอ้ย ใส่ถุง ใส่ถุง เออ ใส่ถุงยางเลยพี่น้อง กล่องหนึ่ง
จะบอกคนที่บ้าบ่
เตี้ยผักสุกี้แห้ง บ่าววัน ให้เบิ่งสมผักนะพี่น้อง บ่าวแจ็คสเต็ก ทางแง่เฮ็ดที่น้ำ ที่น้ำใส่ถุง แยกน้ำ ที่น้ำแยกน้ำพี่น้อง ที่น้ำ หม้อกำลังเดือด
ขายใส่
เฮ็ดยังบ่ได้หวะ
แม่น
แต่จะมา
เออ
นี่สิบ่ได้ ต้องหาหน่อยก็หลี หาใดก็เราเอา
ดีแหละ ถูกราคาอีก
โอ้ ถูกแล้วไปเนาะ ธรรมดา
แพงหมู
ตำมาม่าพี่น้อง สาวแง่เพิ่นตำ น่าสีน่ากินพี่น้อง แดงเต็มๆ ตำมาม่า ที่แห้งมันใส่ผัก แจ็คเผากระทะ ที่แห้งใส่ผัก อันนั้นคือที่น้ำ เขาแงบเลย ที่น้ำ ปลาเมา เอาเตียง นี่พี่น้อง ปลา เอาละพี่น้อง จบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง กดติดตามไปได้พี่น้อง สวัสดีและสวัสดี